สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้ พบพ้อกันในคลิปหวยรัฐบาลไทยคือเก่ารับชม ผู้ใดเข้ามาแล้วกะ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแหน่เด้อค่ะเด้อบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยรัฐบาลไทยหรือว่า สูตรหวยรายวันน้ำชม คลิปนี้จะมาตามสูตรคำนวณ ต่องวดของเซียนสมุทรสาครให้ได้พิจารณานะคะ สูตรเซียนสมุทรงวดที่ผ่านมา ปังคือเก่าน้ำชม เลขวิ่งเลขแลนที่เซียนจัดให้ฟันให้นะคะ โตเดียวเน้นให้เลยนะคะ คือเลขสองน้ำชม เลขออกสี่สองเต็มๆเลยนะคะ เลขจับคู่เซียนเน้นให้เจ็ดสองน้ำชม เป็นที่น่าเสียดายคักนะคะ ถ้าผู้ใดจับทางถืกนะคะ ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขสี่นะคะ ยินดีนำอีหลีนะคะ เลขวิ่งเลขแล่นกะปังคือเก่านะคะ เลขจับคู่กะธรรมดานะคะ เข้าแน่หลุดแน่ สูตรเซียนสมุทรบ่จัดให้หลายชุดหลายหางนะคะ สูตรคำนวณเพิ่นจะฟันให้น้อยๆเน้นๆทุกรอบน้ำชม คลิปนี้จะมาตามเบิ่งว่าต่องวดมานี่เซียนสมุทรฟันดีไปน้ำชมแล้วก็สูตรคำนวณของเซียนเฮาจะได้เป็นแนวทางตัวใดจังใดนะคะ ให้แฟนช่องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางกะคือแนวทางนะคะ บ่ว่าจะเป็นความฝันหรือว่าสูตรคำนวณนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณเอานะคะคุณผู้ชม มักชอบอีหลีจังจัดนะคะสำหรับแนวทาง ทุกๆแนวทางน้ำชมอ้าวคลิปนี้ ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบ่นะคะ เอฟ ซี แฟนช่อง ไปติดตามรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของเซียนสมุทรนะคะ ว่าเซียนจะฟันธงเป็นตัวใดนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะตามสูตรคำนวณฝากแฟนช่องเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับ
อ่าคลิปนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะสำหรับสูตรเซียนสมุทรสาครงวดที่ผ่านมาให้ดูก่อนเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาที่เซียนสมุทรจัดให้เน้นไปที่เลขสองนะเซียนเนาะ
ครับ ครับ
วิ่งฟันสองมาเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็
ครับ
เลขตัวที่เซียนเน้นให้เจ็ดสอง เลขสี่กับเลขเจ็ดถ้าคนไหนจับทางได้ก็คงจะได้โชคได้หมานะเซียนเนาะเลขไปออกสี่สองนะคะอ้าว
ครับ
ก็ธรรมดา ตัวเลขจับคู่ก็มีเข้ามั่งหลุดมั่งนะเซียนเนาะ สายวิ่งสายรูดนี่มาเต็มๆเลยนะคะ
ครับ
สูตรเซียนสมุทรไม่จัดให้หลายชุดหลายหางเนาะเซียนเนาะคลิปนี้จะเป็น
ครับ
ของงวดวันที่สิบหก มิถุนายนนะคะเซียนสูตรคำนวณอ้าว งวดนี้ทำไว้แล้วนะคะเซียน
ทำไมแล้วครับ
โอเค งวดนี้ก็เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยค่ะเซียน
ครับ วิ่ง แปดกับหกครับ
งวดนี้เซียนวิ่งแปด กับหกค่ะเซียน
ครับ จับคู่สามตัวก็มีแปดแปดสองหก
จับคู่สามตัวแปด สอง หกค่ะเซียน
ครับ แล้วก็ตัดก็มีสองหก
ตัดเล่นมีสองหกค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะเซียน
แล้วก็หกแปด
แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือหก แปดค่ะ สามชุดสามหางนะคะ
ครับ
อ่า แล้ว
ครับ
งวดนี้เลขวิ่งเน้นไปที่ตัวไหนคะเซียน
เลข เลขหกครับ
เลขวิ่งฟันไปที่เลขหกตัวเดียวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ชุดที่ตัดเล่นมีสองหก
ครับ
สองแปดแล้วก็หกแปดค่ะเซียนเน้นไปที่ตัวไหนคะเซียน
ครับ เน้นที่ สองหก กับหกแปดครับ
ฟัน ฟันไปที่สองหกแล้วก็หกแปดสองชุดนะคะเซียน โอเค
ครับ
งวดนี้ เซียนสมุทรก็จัดให้คัดให้น้อยๆเน้นๆสำหรับเลขสามตัวก็ชุดเดียวหางเดียวเหมือนเดิมนะเซียนแปดสองหกนะคะอ้าวถ้าคนไหนชอบก็พิจารณาได้เลยแล้วก็ระหว่างเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะเซียนที่จะกลับหัว
ครับผม อ่ากันไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ถ้าคนไหนชอบก็กลับหัวกันเป็นเลขเก้าไว้หน่อยนะเซียนเนาะระหว่างสองหกกับสองเก้าแล้วก็หกแปดกับเก้าแปดนะเซียนเนาะอ้าว
ครับ
ชอบค่อยพิจารณานะคะสำหรับสูตรคำนวณ อ้าวเป็นไงบ้างคะเซียนต่องวดมาฝันหรือยัง ถามเผื่อเป็นช่องเลย
ยัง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 ไม่ฝันเลยครับ
โอเคสำหรับความฝันเซียนสมุทรถ้าฝันดีฝันเด็ดที่จะเป็นแนวทางตัวเลขเซียนสมุทรก็ไม่เคยห่วงนะเซียนเนาะ ถ้าฝันดีในโค้งสุดท้ายก็จะตามให้แฟนช่องได้พิจารณาเหมือนเดิมนะคะเซียนสำหรับความฝันนะคะ
ครับผม
งวดนี้ก็
ครับผม
ขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยก็ขอให้เลขเซียนสมุทรกลับเข้ามาแตกรัวยกช่องทั้งสามตัวสองตัวค่ะเซียนขอบพระคุณเซียนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมกะคงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนสมุทรนะคะ ฟันธงมั่นใจ ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือเก่านะคะสำหรับเลขสูตรคำนวณน้ำชม สูตรเซียนสมุทรเพิ่นจะบ่เคยจัดให้หลายชุดหลายหางนะคะจะฟันให้คัดให้หน่อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบนะคะงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้มีแปดกับหก เน้นไปที่เลขหกตัวเดียวเน้นๆนะคะสำหรับเลข วิ่งเลขแลนเลขสามตัวจัดให้ชุดเดียวหางเดียวคือแปดสองหกนะคะ ตัดออกมาให้สามชุดสามหางคือสองหก สองแปดแล้วก็หกแปดน้ำชม เน้นสองชุดสองหางคือสองหกกับหกแปดเน้นๆนะคะมักชอบพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแล้วก็ ถ้าผู้ใดมักนะคะเซียนบอกว่า ให้กลับหัวไว้ได้นะคะระหว่างเลขหกกับเลขเก้าท่านผู้ชมก็จะได้เป็นสอง เก้าเนาะค่ะ สองหกสองเก้าท่านผู้ชมหรือว่าเป็น หกแปดก็จะได้เป็นเก้าแปดนำนะคะ มักชอบจังจัดเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะเพื่อจะแมนเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันกับเซียนสมุทรเฮานะคะท่านผู้ชมเลขเซียนสมุทรเคยแตกก็รั่วมาหลายต่อหลายงวดนะคะ กะมีหมั่งเนาะท่านผู้ชมเขาแน่หลุดแน่นะคะงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้เลขเซียนเฮา แตกปังๆถึงสามตัวสองตัวท่านผู้ชม สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเขามารับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคโชคมันมันๆเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ